สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อั๋นมีตัวรถเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งครับนับว่าเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันในรุ่นโฉมแต่ก่อนเนี่ยรับรองเลยว่าต้องเป็นที่นิยมหรือว่าที่ต้องการของพี่ๆหลายๆท่านแน่นอนวันนี้มีตัวรถเข้ามาที่ร้านของเราอีกหนึ่งลำครับเดี๋ยวยังไงอั๋นพามาดูรายละเอียดแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อั๋นขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า ISUZU MU เซเว่น อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับเป็นตัวรถที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านของเรารถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดตรงจุดไหนเลยใดๆทั้งสิ้นตรงนี้เดี๋ยวเอามารีวิวแล้วก็เผื่อนำเสนอให้คุณลูกค้าบางท่านที่กำลังมองหาเป็นตัวรุ่นนี้อยู่ที่สนใจติดตามมันเข้ามาได้นะครับส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับสีนี้น่าจะเป็นขาวมุก น่าจะเป็นขาวมุกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นขาวแบบมนๆหน่อยน่าจะเป็นตัวขาวมุกคราวนี้ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับโลโก้อีซูซุเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวคิ้วฝากระโปรงตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันส่วนสำหรับไฟหน้าจะเป็นทรงไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่หน้าแล้วก็ตัดหมอกคู่หน้ามีให้พร้อมเลยนะครับถ้าเกิดมองถึงจุดเอกลักษณ์หรือว่าความเป็นจุดเด่นของตัว MU เซเว่นคันนี้เนี่ยคือตัวสกู๊ปดักลมด้านหน้าถือว่ามีขนาดที่ใหญ่มากแล้วก็ตัว body ของตัวรถนะครับถ้าเกิดถามว่า feel ในการขับขี่ของพวกแบบรถรุ่นนี้ ก้ำกึ่งกับตัวรถกระบะนะครับเพราะว่ามันจะแยกออกมาหรือว่าทำให้ตัว body รถกระบะมันใหญ่ออกมาอีกขึ้นสักนิดนึงแต่ว่ากลายเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อ สำหรับตัวเครื่อง สามพัน นะครับก็จะเป็นตัว วี จี เอส Turbo มันแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดขึ้นมาเป็นตัว วี จี เอส ค่อนข้างที่จะมีกำลังส่งที่สูงแล้วก็ในเรื่องของตัวการขับขี่ที่ดีคราวนี้แล้วว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นตัวเกียร์ออโต้ นะครับแรงบิดก็สูงตามมาด้วยนะฮะฝาเครื่องนะครับเป็นสีออกแดงๆหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเครื่องนี่สวยนะครับไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มคันหน้าครับแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดใครได้ไปแล้วเนี่ยรับรองเลยฮะมีแต่คุ้มแต่คุ้มแน่นอนนะครับแต่ว่าแล้วที่สุดเนี่ยคือรถมันยังไม่ได้ล้างตรงนี้อยากให้คุณลูกค้าเข้าใจกันสักนิดนึงถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับคราวนี้แล้วว่าจุดที่เป็นตัวโดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวของแต่งบ้างแล้วนะครับสำหรับคันนี้มีตัวล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องมีการเก็บงานและก็รายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีร่องรอยของพวกแบบสะเก็ดหินกระเด็นใส่นิดๆหน่อยๆนะครับคราวนี้เนี่ยเป็นตัว ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะน่าจะไม่ผิดนะครับแต่ว่าตัวก้านเนี่ยคือมันจะเป็นก้านเล็กกว่าแต่คราวนี้เนี่ยจะเป็นตัวก้านยกนะครับแล้วก็ส่วนของตัวยางเนี่ยเป็นมิชลินนะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แล้วก็ตัวฝาครอบดุมมีให้ครบทั้งสี่ล้อตรงนี้ถือว่าสวยมากนะครับถ้าเกิดจัดทรงให้มันดูลงตัวสักนิดนึงขอรับรองเลยว่าเฟี้ยวแน่นอนแล้วก็ส่วนของตัวกระจกมองข้างตรงนี้เนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับมีการตัดด้วยตัวโครเมียมด้วยแล้วก็ตัวโลโก้โลโก้อะไรทุกอย่างอยู่ครบนะฮะกันศาสตร์มีให้บันไดข้างมีให้นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมถือว่าทรงสวยนะครับ ถือว่าทรงสวยเลยแหละถ้าเกิดเรามองในส่วนตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยคือมันมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองอยู่แล้วเราอาจจะพบเจอตัวรุ่นนี้ได้น้อยเพราะว่าในเรื่องของตัวสภาพด้วยรถที่ต่ำกว่าปี สองพันสิบ เนี่ยถ้าเกิดเรามองในมุมของคนซื้อเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับเฮ้ยมีการใช้งานเยอะหรือเปล่ารถชนมาหรือเปล่ารถเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่ารถมาเยอะหรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดส่วนที่สำคัญสำคัญเลยนะครับก็คือเครื่อง body ของตัวรถและก็รายละเอียดแบบยิบย่อยตรงนี้อีกสักนิดนึง ฉะนั้นเนี่ยอันเลยอยากจะเรียนให้คุณลูกค้าทราบว่าถ้าเกิดตัวรถรุ่นนี้ดูแล้วสนใจเนี่ยเข้ามาดูที่ร้านได้เราได้มาทดลอง test drive ด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมยังไงเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวอันแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับส่วนของตัวราวหลังคาอันนี้จะตีว่าเป็นตัวราวหลังคาได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสั้นเกินไปน่าจะเป็นตัวแบบอุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวราวหลังคาเนี่ยคือมันต้องสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยแต่ว่าอันนี้คือมันจะเสมอกับตัวฝาข้างบนพอดีนะครับแต่จริงๆแล้วว่าสามารถใส่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยคือได้อยู่แล้วพวกรถจิตที่ทั้งพวกนี้มันต้องเกี่ยวกับพวกแบบแคมปิ้งด้วยนะครับเพราะว่าเข้าปงเข้าป่าขึ้นคงขึ้นเขาหรือว่าไปเที่ยวพวกแบบในย่านพวก อุทยานอะไรแบบนี้เนี่ยต้องทำได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในส่วนตัวด้านข้างนี้ถือว่าสวยมากรถเนี่ยมันอาจจะ body ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่สุดแล้วแต่เนี่ยเรื่องตัวความน่าใช้เป็นอันนะครับในมุมมองของอันเองเนี่ยถ้าเกิดอันหารถในราคาประมาณนี้สักนิดนึงเนี่ยแนะนำเป็นตัวรุ่นนี้เพราะว่าถ้าเกิดกำลังทรัพย์ของเราเนี่ยไม่อาจจะถึงพวกแบบมิว MU-X พวกนั้นรุ่นตัวใหม่ๆโอรี่อะไรพวกนี้หรือว่าฟอร์จูนหรือว่าปาเจโร่อะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับมันขึ้นชื่อว่าเป็นตัว ISUZU อยู่แล้วตรงนี้มันเป็นตัวแบรนด์หลักยังไงมันก็น่าใช้อยู่แล้วอะไรถูกศูนย์ซ่อมเยอะซ่อมในศูนย์ก็ได้ซ่อมนอกศูนย์ก็ได้แล้วก็ในเรื่องตัวพวกแบบ service ต่างๆเนี่ยคือมันไม่ได้ราคาแพงหรือว่าแรงอะไรซะมากมายทุกคนจับต้องได้อยู่แล้วครับคราวนี้เราไปดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวฝาท้ายนี่ฝาท้ายเดิมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบและก็สำคัญนี้เนี่ยคือเขาจะมีตัวกลุ่มของพวกแบบ MU เซเว่นด้วยนะฮะเป็นรหัส run ที่หนึ่งสองสองสี่นะครับตรงนี้ก็มีรายละเอียดแจ้งเตือนแบบครบอยู่แล้วถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มนี้อยู่หรือว่าเป็นเพื่อนกับตัวรถคันนี้อยู่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับมีไฟเบรกตรงที่สามมาให้นะครับแล้วก็ตัวท่อตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนตัวปลายท่อเป็นแบบไดสีนะฮะแต่ไม่ใช่พวกแบบไอ้ท่อซิ่งอะไรแบบนี้นะครับคือเปลี่ยนแค่ตัวปลายอย่างเดียวคราวนี้แล้วว่าเรามาดูในส่วนของตัวด้านในกันสักนิดนึงคือคันนี้เนี่ยเขามีการทำเครื่องเสียงมาด้วยนะครับก็คือจะมีตัวตีลำโพงขึ้นมาหน่อยนึงก็เพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงมากยิ่งขึ้นและก็ส่วนของตัวเบาะตอนที่สามนะครับสามารถพับเก็บได้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้าสิบแบบนี้เลยก็คือเป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วว่ามันดึงตรงนี้มันก็เก็บได้เหมือนกันนะครับคุณลูกค้านี่ดึงตรงนี้อันก็ดึงผิดตัวตัวรุ่นนี้เราไม่ได้มีเข้ามาบ่อยเลยไม่รู้เขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวแอร์ราวแอร์สารตอมีให้ครบนะฮะตัวฟงตัวไฟทุกอย่างครบหมดแต่ก็มีตัวจอกลางมาให้นะครับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นตัวช่องเสียบไฟที่วางแก้วคอนโซลด้านหลังทุกอย่างสวยงามกริบๆเลยนะครับจะมีการตกแต่งด้วยสีเบรดนะฮะพวกนงพวกน็อตฝากระโปรงแบบนี้นะครับตัวชงตัวโช้คต่างๆคือสภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับแต่เดี๋ยวมันก็ต้องให้ล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวไงอ่ะมารีวิวแบบเต็มๆให้ดูอีกทีนึงอันนี้เราเอาแบบคร่าวๆนะครับคราวนี้เราดูตัว body ด้านนอกกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยรอบคันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในด้านในกันต่อครับไป เรามาดูในส่วนของตัวด้านในกันต่อเลยนะครับคุณลูกค้าคราวนี้แล้วว่าตัวคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว แอร์แบ็ก หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าไว้ให้นะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยลายไม้แบบด้านนะครับตรงตัวกรอบแอร์นะฮะแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาแผงข้างประตูนะครับแล้วก็ตัวตรงคอนโซลตรงฐานเกียร์นะครับเพื่อความสวยงามนะฮะคนจะนิยมตัวรุ่นนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับถ้าเกิดเป็นในช่วงของสมัยแต่ก่อนนู้น นะครับถ้าเกิดเรามองถึงตัวรถครอบครัวที่น่าสนใจหรือว่าน่าใช้เนี่ยตัวนี้ติดอันดับแน่นอนอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับเขาจะมีการเปลี่ยนใหม่ใส่เป็นตัวจอแบบทัชสกรีนตรงนี้น่าจะเป็นตัวจอของ Android นะครับ สามารถเชื่อมต่อเน็ตได้หรือว่าถ้าเกิดใช้งานตามแบบปกตินะครับก็คือจะเป็นตัวปล่อย hotspot นะครับจากโทรศัพท์ของเราเข้าสู่ตัวจอทัชสกรีนตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้คือเรากำลังเปิดตัวแอร์กันอยู่แอร์เย็นมากนะฮะใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวปรับเบสปรับทรงปรับ sub อะไรอย่างนี้เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆสำหรับ ตัวกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็จะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวแล้วก็ central lock มีให้มองข้างปรับไฟฟ้า ส่วนของอื่นๆทุกอย่างมีครบหมดครับส่วนสำหรับตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้อีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้ของเราเนี่ยมันจะเป็นตัว MU เซเว่นแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นตัวเกียร์กระปุกมันก็น่าใช้ทั้งคู่นะครับถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องตัวการใช้งานแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความนิยมหรือว่าอันดับในตัวของนิยมเนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้กันซะมากกว่าคราวนี้ส่วนของตัวข้างเกียร์นะครับก็จะมีตัวปุ่มคล้ายๆกับพวกแบบ power แล้วก็ สาม อาร์ ดี ตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกทีนึงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวรถรุ่นเก่าๆไม่ค่อยมีเข้ามาที่ร้านของเราคราวนี้แล้วว่ามีเข้ามาเนี่ย ยกย่องไปเลยเดี๋ยวให้เป็นอาจารย์ไปเลยในตัวนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามองมาดูตัวที่ร้านกันอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวคุณลูกค้าลองมาทดลองขับได้นะครับอันเชื่ออยู่เลยลึกๆเนี่ยมีคนหาตัวรุ่นนี้กันอยู่เยอะมากนะครับแต่คราวนี้แล้วว่าตัวรถเข้ามาแล้วใครจะมาก่อนใครจะได้ก่อนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนะครับตรงนี้มีการใช้งานมาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรามีการเก็บงานและก็รายละเอียดให้กับคุณลูกค้าอีกรอบนึงเพราะว่ามันเป็นตัวเบาะหนังสีเบรดนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องตัวตรงแตกอะไรแบบนี้บ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถมันมีการใช้งานมาคราวนี้แล้วเนี่ยตัวเบาะตอนที่สองนะครับก็จะมีตัวแอร์ลาวให้ครบเลยแล้วก็ตัวจอตรงจอทีวีตรงกลางตรงนี้นะฮะถือว่าดีมากนะครับในเรื่องตัวพวกแบบปรับความแรงองค์ความแรงแอร์ไฟเพดงเพดานทุกอย่างมีให้ครบหมดภายในนี่ถือว่าสวย ถือว่าเอี่ยมเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือตัวกล้องหน้ารถตรงนี้เขามีติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะฮะใครจะไม่เอาก็บอกได้นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถอดออกไว้ให้นะครับความชัดก็ถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวกระจกมองหลังตรงนี้เขาจะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับถือว่าในเรื่องตัวการใช้งานหรือว่าแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับตัวรถเนี่ยถือว่าดีเลยในระดับหนึ่งนะครับถามว่าเพียงพอไหมต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันตรงนี้ถือว่าพอเต็มเหนียวนะครับถ้าเกิดใครดูแล้วว่าสนใจและก็อยากเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยคืออาจต้องบอกอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าเก็บงานหรือว่าทำความสะอาดตรงจุดไหนเลยใดๆทั้งสิ้นคราวนี้แล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดล้างเสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวมาทำรีวิวแบบเต็มๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เราดูในส่วนของตัวรถด้านในและก็ด้านนอกกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับเราดูตัวรถ มิว เซเว่น คันนี้กันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดทั้งด้านในและก็ด้านนอกตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจหรือว่าอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสุดท้ายคราวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวราคาบ้างแล้วสำหรับคันนี้ที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเครดิตหรือว่าประวัติดีนะครับใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาท และก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้นะครับคราวนี้แล้วเนี่ยตัวการใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาทตรงนี้ถ้าเกิดคิดเป็นยอดผ่อนนะครับเจ็ดสิบสองงวดก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับถ้าเกิดถามว่าการใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาทตรงนี้แล้วได้ตัว มิว เซเว่น คันนี้กลับบ้านไปใช้งานถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับคุณลูกค้าคราวนี้แล้วว่าดูคลิปนี้จบสนใจนะฮะอย่างเดิมเช่นเคยเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูนั้นเดี๋ยวรอตามๆดูกันได้เลยส่วนสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ